สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ อีกหนึ่งคันครับ นี่คือ Toyota Vios ตัว สองพันสิบเอ็ด นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ ใครๆก็หาใช้นะครับ เพราะเป็นรถที่ เครื่องยนต์นะครับ มีความแข็งแรงเกียร์ บอกเลยว่าแข็งมากนะครับ ในเครื่องของตัว หนึ่ง เอ็น แซด นะ ตัวนี้มาด้วยขุมพลัง หนึ่งร้อยเก้า ม้านั่นเพื่อน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เบนซินเกียร์ออโต้ สภาพนางฟ้าเลยสวยมากๆนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Vios คันนี้ก็จะมีชุดแต่งนะครับเพื่อน อันนี้เป็นรุ่น E นะครับ E นะ เป็นตัว E นะครับ Airbag เอ บี เอส พร้อมเลยมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังแบบแนวสปอร์ตนะครับ มาพร้อมแล้วนะเพื่อนนะ รถนี้ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะเพื่อน ล้อเป็นอลลอยนะครับ โครเมียมนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ ใครสนใจทักมาเพื่อนๆในรายละเอียดตัวรถ เงื่อนไขการซื้อราคาทักมาได้เลยใต้คลิปนี้เพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ